ผมชัยแม็กกูดคาร์นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทรถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์ซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศ วันนี้มาส่งมอบรถยนต์คันสวยนะฮะให้กับลูกค้านะครับ คุณวรุษสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวรุษโอ้โหวันคันนี้ได้รถสวยเลย โอ้โหสีดำยังดีแม็กอย่างดีเลยเนี่ยรู้จักร้านรถแม็กกูดคาร์ได้ยังไงครับ
รู้จักเพื่อนแนะนำมาครับ
เพื่อนแนะนำมาแสดงว่าเพื่อนมาออกที่นี่ไปแล้ว
ออกไปคันนึงครับ
ออกคันหนึ่งเป็นไงรถเพื่อนใช้ดีไหม
ดีครับ
ดีเนาะ
ครับ
โอเคคุณวรุษแล้วออกรถคันนี้ แจ้งอาชีพอะไรในการทำสัญญาครับเนี่ย
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้างไม่ใช่ก่อสร้างธรรมดาคุณรุตเป็นผู้รับเหมานะครับปั๊มพีทีนะฮะทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วเป็นไงครับจัดสัญญายุ่งยากไหม
ไม่ครับ
มีคนค้ำไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ต้องใช้คนค้ำนะซื้อรถกับแม็กกูดคาร์นะไม่มีคนค้ำนะครับซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะฮะไม่มีคนค้ำเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็รับรถคันสวยคันนี้ไปแล้วเนี่ยจะแนะนำญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆมาดูรถกับแม็กกูดคาร์อีกไหมครับ
แนะนำครับ
แนะนำเนาะ
ครับ
อ๋อมีอะไรจะบอกจากความในใจไหมการทำสัญญาอะไรยุ่งยากอะไรยังไงหรือว่าประทับใจอะไรบ้างไหม
ไม่ครับทำสัญญาง่ายครับ
ทำสัญญาง่าย
ครับ
ครับประทับใจเนาะ
ครับ
รถสวยถูกใจ
ครับ
โอเคนั่นอีกหนึ่งเสียงนะฮะจากลูกค้าคุณวรุษนะครับ โอเควันนี้ผมชัยแม็กกูดคาร์พร้อมกับคุณวรุษนะฮะต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย